กลับเข้าสู่คนชนข่าวนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังวิดีโอคอลอยู่กับทางอดีตกัปตันและท่านเป็นประธานวิทยาลัยเทคโนโลยีทางทะเลแห่งเอเชียหรือว่า AMCOL นะครับดร.เฉลิมวุฒิแท่นสุวรรณอาจารย์เฉลิมวุฒิสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณโมนาย สวัสดีท่านผู้ชมครับผม
ต้องขอให้อาจารย์เฉลิมวุฒิช่วยปูพื้นก่อนนะครับว่าโดยความเข้าใจของผู้คนในแวดวงการเดินเรือรวมถึงอาจารย์เนี่ย
ครับ
คือรูปแบบของการจัดเก็บค่าธรรมเนียมเรือจีนของสหรัฐเป็นรูปแบบไหนจัดเก็บเท่าไหร่ยังไงบ้างครับ
ครับอย่างที่เราทราบดีครับการนำเข้าส่งออกจะต้องอาศัยเรือ มากกว่า 80% เลยทีเดียวเลยครับเพราะฉะนั้นการพาณิชยนาวีถือว่าเป็นเครื่องมือในการค้าขายระหว่างประเทศและก็ไม่แปลกที่ทรัมป์หยิบการพาณิชยนาวีขึ้นมาเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับอยากให้เห็นภาพแรกนะครับก็คือตั้งแต่เดือนที่แล้วต้นเดือนแรกๆเนี่ยทรัมป์ก็ประกาศออกมาว่าจะมีการเก็บสำหรับเรือที่ต่อในจีนนะซึ่งทรัมป์เองตอนนี้ก็ตั้ง ในหน่วยงานการพาณิชยนาวีอยู่ในไวท์เฮาส์เลยครับ ก็เป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากครับลองดูเรือที่ขนาด ประมาณสัก net tonnage ที่หรือว่าที่เราเรียกว่าตันสุทธิจริงๆแล้วมันเป็นปริมาตรนะครับวัดปริมาตรไม่ได้วัดน้ำหนักนะฮะ
อืม
52,500 ตันเนี่ยสมมติเรือคอนเทนเนอร์นะครับลำบนเนี่ยเพราะฉะนั้นตอนแรกเนี่ยกะจะเก็บ
ครับ
1,000 เลยนะครับซึ่งทรัมป์ตอนนั้นใช้ยาแรงมากกะว่าจะไม่ค้าขายกับจีนเลยและจะกีดกันอย่างสูงไม่ให้เรือจีนเข้าอเมริกาเพราะฉะนั้นพอพันเนี่ยก็ตกประมาณพอไปเทียบท่าทีหนึ่งต้องจ่ายตั้ง52ล้านเหรียญซึ่ง
อ๋อ
ปัจจุบันเนี่ยค่าเทียบท่านะครับที่จ่ายให้กับผู้ประกอบการท่าเรือเนี่ยเรือขนาดนี้ต่อวันเนี่ยครับตกแค่ 9,000 เหรียญเนี่ยครับไม่รวมค่านำร่องไม่รวมค่าเรือที่จะมาช่วยเทียบท่าเนี่ยก็ 9,000 จาก 9,000 แล้วไปเพิ่มภาษีนี้ขึ้นไปอีก52ล้านอันนี้ก็ถือว่ามีปัญหามากแต่ตอนนี้ทรัมป์ลดลงมาอย่างที่คุณโมนายได้ให้ข้อมูลตั้งแต่ต้นนั้นเองประเด็นก็คือตอนแรกทรัมป์อาจจะคิดเร็วทำเร็วไม่เห็นเอาตัวเลขมาแล้วไม่เห็นว่ามันจะกลับมาที่เป็นบูมเมอแรงกลับมาที่อเมริกาอย่างไรทีนี้ผมอยากให้ดูในสไลด์ที่2ครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมทรัมป์ต้องรีบรีบถอนแล้วก็ต้องรีบกลับมาปลุกกันใหญ่เลยอันนี้ก็เป็นกองเรือโลกที่ต่อ ในจีนนะในที่ลอยลำอยู่ในทั่วโลกนะครับในปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นว่าจีนเนี่ยมี 46% สำหรับเรือเทกองเรือคอนเทนเนอร์นี่36ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ ก็จะเห็นสีแดงๆนี่เป็นของจีนแต่ตรงนี้ยังไม่ตื่นเต้นเท่ากราฟต่อไปอันนี้คือเป็นเปอร์เซ็นต์เราก็จะเห็นว่าอัตราส่วนนี้ต่อในจีนสูงมากสำหรับเรือที่ค้าขายอยู่ตอนนี้ครับไป สไลด์ไปรูปที่3ครับอันนี้ชัดเจน
ครับ
ก็คือเรือที่อยู่บนอู่ตอนนี้นะครับในรูปที่3เนี่ยนั่นหมายความว่าสีแดงนี้นั่นคืออู่ที่ประเทศจีนนะ 66% นะลองดูสำหรับเรือสินค้าเทกอง tanker ซึ่งสูงมากเพราะฉะนั้นนี่คือเป็น wake up call ของทรัมป์อันหนึ่งแหละ
อืม
แล้วก็พอทรัมป์มาบริหารแล้วก็ไปดูว่าถ้าเกิดทรัมป์ใช้1,000 เหรียญต่อ net tonnage หรือต่อเน็ตตันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะว่าถ้าเรือไม่เข้าอเมริกาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นไปดูสำหรับเรือต่ออเมริกาในรูปที่4 นะครับ
ครับ
ลองเปรียบเทียบนะฮะ 0.3% นะจากเมื่อกี้เท่าไหร่นะ 40-50% เพราะฉะนั้นเรือที่ต่อในอเมริกามีน้อยมากนั่นหมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ที่งานนี้เนี่ยที่ออกไปเนี่ยคนที่เจ็บตัวก็คืออเมริกาอีกนั่นแหละก็เลยต้องมีการมาปรับกันแล้วก็ต้องยืดระยะเวลานะเป็นปี1ปี2ปี3ปี4อย่างที่บอกนะครับเราก็จะเห็นว่า
อืม
0.3% เองเทียบกับจีนเมื่อกี้ ที่ต่อใน40ที่ลอยน้ำอยู่นะเกือบ40แล้วสำหรับเรือเทกองนะครับเพราะฉะนั้นปริมาณตัวเลขเหล่านี้แหละครับเป็นการตอบนะลองเปรียบเทียบดูนะครับเป็นการตอบว่าทรัมป์ใช้ยาแรงเลยเนี่ยคนที่เจ็บที่สุดก็คือทางอเมริกาเองก็เลยมีการทบทวนแล้วก็มีแนวโน้มครับว่าลดจาก1,000
อืม
เหรียญต่อ net tonnage หรือว่าต่อตันสุทธิเนี่ยก็เหลือแค่50แล้วก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่าให้ระยะเวลาในการที่จะผู้ประกอบการหรือว่าเรือที่ต่อในอเมริกานั้นมีการฟื้นตัวแต่นี่เป็นคำถามนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อว่าแล้วมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นเราเห็นตรงนี้ปุ๊บซ้ำทรัมป์เห็นตัวเลขนี้ต้องกลับต้องชักออกนะแทนที่จะประกาศใช้เลยเนี่ยก็ต้องชักออกมาเพื่อจะมีการปรับกระบวนการกันใหม่ให้กระทบกับอเมริกานั้นน้อยที่สุดนะครับ
ครับ อืม ครับ
คุณวนาครับ
อาจารย์นิดเดียวครับนั่นหมายความว่าเรือพาณิชย์นาวีที่ส่งสินค้าต่างๆไปทั่วโลกณเวลานี้คือแทบจะเรียกได้ว่าครึ่งหนึ่งหรือว่าเกินครึ่งมานิดหน่อยเนี่ยคือเรือที่ต่อจากจีนทั้งนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับคือถ้าเราดูในตัวเลขนะก่อนปี 2544 ก่อนที่จะจีนที่จะเข้า World Trade ใน World Trade Organization เนี่ยตอนนั้นประมาณสัก ไม่ถึง 5% ครับแต่พอเข้า World Trade เนี่ยการโตของกองเรือที่ต่อในจีนเนี่ยสูงมากเพราะแข่งขันได้นะต้นทุนถูกกว่า ได้มีการเปรียบเทียบนะครับถ้าต่อในเกาหลีนะผมมีตัวเลขว่าต่อในเกาหลีกับต่อในอเมริกาซึ่งเกาหลียังแพงกว่าจีนอีกนะอเมริกา5เท่าในปัจจุบันนี้ซึ่งนั่นคือต้นทุนของเรือเมื่อต้นทุนของเรือมันก็เทไปที่ต้นทุนของการเช่าเรือการเช่าเรือก็จะเทไปที่ต้นทุนของสินค้าที่ขนก็เทไปที่ผู้บริโภคก็ทำให้
อืม
มีเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นราคาสินค้าในประเทศนั้นๆก็จะเพิ่มขึ้นตามต้นทุนการขนส่งทางทะเลนี่แหละครับ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัวเลขณปัจจุบันก่อนนะครับซึ่งจะถือว่าทรัมป์เข้าใจดีได้ไหมเนี่ยลดมาจาก 1,000 เหลือ 50 ก็ยังสูงอยู่อาจารย์ฮะ
ครับ แต่50นะอาจารย์50ลองไปดูนะอาจารย์ไปดูในสไลด์ในรูปแรกสมมติว่าลด50
ครับ
50คูณกับเรือเมื่อกี้นะประมาณ 50,000 กว่า ทีนี้ 50,000 กว่าคูณ50 ก็2ล้าน500 2.5 ล้านเหรียญแล้วในการเข้าอเมริกาแต่ละครั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้เราจ่ายกันแค่10,000เหรียญต่อวันนะประมาณนะ
อืม
ซึ่งอันนี้มันคนละสเกลเลยซึ่งตรงนี้ก็เป็นน่ากังวลผมว่าทรัมป์อาจจะลดอีกนะเพราะตรงนี้คนที่เจ็บตัวคืออเมริกาโดยเฉพาะสินค้านำเข้าอเมริกาถ้าคิดแบบ
ครับ
net tonnage หรือว่าเป็นปริมาตรในเรือที่เอามาวัดกันในหน่วยศักยภาพในการบรรทุกของเรือเนี่ย
ครับ
เรือสินค้าเทกองเนี่ยที่เอา raw material หรือเอาวัตถุดิบเข้าอเมริกาจะโดนหนักนะแต่เรือตู้คอนเทนเนอร์โดนหนักจริงแต่เปรียบเทียบแล้วมันเป็นสินค้าที่มีมูลค่าเพราะฉะนั้นกระทบมากๆก็คือสินค้านำเข้าอเมริกาในรูปของ
อืม
raw material หรือว่าวัตถุดิบที่จะไปเพิ่มการผลิตในอเมริกาตรงนี้เองจะเป็นบูมเมอแรงกลับไปที่อเมริกาอีกนั่นแหละครับทำให้ต้นทุนของอเมริกาเองนะสูงขึ้นและแข่งขันไม่ได้ครับในตลาดโลกครับ
ครับ ครับขยายความนิดนึงนะอาจารย์ครับคือเรื่องของการจัดเก็บค่าธรรมเนียมนี้สุดท้ายสหรัฐก็จะเจ็บเองเนี่ยคือโดยธรรมชาติแล้วค่าธรรมเนียมเหล่านี้บรรดาบริษัทเดินเรือจะไม่รับเองผู้ส่งสินค้าผู้นำเข้าจะไม่รับเองแต่ว่าผลักภาระไปที่ราคาสินค้าหมดเลยใช่ไหมครับ
คือมันจะไปขึ้นที่ราคาค่าระวาง นะสิ่งเหล่านี้จะบวกไปที่ราคาค่าระวางพอราคาค่าระวางเนี่ยผู้นำเข้าส่งออกก็จะเป็นผู้
อืม
ค่าระวางผู้นำเข้าส่งออกเป็นคนจ่ายอยู่แล้วครับแต่พอเป็นคนจ่ายตรงนี้มันก็ ไปที่กระทบกับสินค้าในแต่ละยูนิตอยู่แล้วครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นเองด้านหนึ่งก็คือราคาสินค้าในสหรัฐก็จะขึ้นสูงขึ้นด้วยรวมไปถึงเรือที่จะไปเทียบท่าในท่าเทียบของสหรัฐก็จะลดน้อยลงด้วยเพราะฉะนั้นทรัมป์ต้องกลับลำเลยนะอาจารย์ครับ
ผมว่างานนี้ต้องรีวิวต้องมีการรีวิวอีกรอบฮะขนาดเก็บ50เหรียญต่อ net tonnage เนี่ยผมว่ายังสูงมากและผมคิดว่าตรงนี้โดยเฉพาะหน่วยงาน BIMCO ที่ผมอ้างถึงว่าข้อมูลเนี้ยผมเอามาจากหน่วยงาน BIMCO เป็นการค้าพาณิชยนาวีโลกเนี่ยหน่วยงานนี้ที่ได้รับการยอมรับระดับโลกเขียนหนังสือไปที่
อืม
USTR เลยครับว่าทำแบบเนี้ยอเมริกามีปัญหามีการอธิบายแล้วเอากราฟที่ผมเอาขึ้นทั้งหมดเนี่ยเป็นกราฟของ
อืม
BIMCO ครับอธิบายไปที่ USTR เลยว่าต้องระมัดระวังและต้องทบทวนก็เกิดจากการทบทวนรอบแรกผมว่ารอบแรกยังหนักเดี๋ยวต้องมีการทบทวนต่อครับไม่งั้นคนที่เจ็บก็คือผู้ผลิตในอเมริกาเลยจะเจ็บครับ
อืม ครับแล้วมุมอาจารย์มองว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นนี้ต่อเรื่องของการค้าโลกก็ดีหรือว่าการขนส่งของโลกก็ดีเนี่ยคือเขาเพียงแค่ปรับเปลี่ยนการขายไปให้ผู้นำเข้าประเทศอื่นได้ไหมหรือยังไงสหรัฐก็ยังมีความสำคัญต่อการค้าขายกับพวกเขาอยู่ดีอาจารย์มองยังไงบ้างครับ
ผมมองเป็นสองส่วนนะในส่วนในเบื้องต้นก่อนเนี่ยผมว่ายังไงตลาดอเมริกาก็ยังมีความสำคัญเราทราบดีว่า 13% แต่แน่นอนในระยะกลางระยะยาวตอนนี้หลายๆที่จับมือกันตลาด3ตลาดใหญ่เราทราบดีมี
อืม
EU มีจีนแล้วก็มีอเมริกานี่3ตลาดใหญ่ที่เขากำลังจะเคลื่อนว่าโอเค ลดการค้าลดการไปพึ่งพิงอเมริกาเพราะฉะนั้นสินค้าที่เข้าอเมริกาในระยะยาวถ้าไม่มีการเปลี่ยนนโยบายแน่นอนนะก็จะมีปัญหาและพวกก็จะมาค้าขายน้อยเนื่องจากค้าขายอเมริกาและกำไรน้อยก็แน่นอนครับก็จะต้องเปลี่ยนไปครับ
ครับในมุมอาจารย์มองว่าตอนนี้ในแวดวงพาณิชย์นาวีเนี่ยนะครับเขามีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเตรียมรับมือกับค่าธรรมเนียมนี้ยังไงบ้างต้องเปลี่ยนเส้นทางเลยไหมหรือเตรียมรับมือยังไงครับ
ครับ ทางบิมโก้เองก็ให้ข้อแนะนำมาว่า ถ้าเกิด แบบนี้เองก็พยายามที่จะต้องลดนะลงมาแล้วก็อาจจะเดี๋ยวก็ต้องดูอีกนะครับถ้าเกิดว่าไปเม็กซิโกว่าไปด้านนู้นไอ้นำเข้าจากเม็กซิโกก็จะโดนนะกั้นเพราะว่าอเมริกาก็จะตีกันแต่ผมมองว่าสิ่งเหล่านี้มันผมว่าต้องทบทวนนะแล้วก็อเมริกาต้องทบทวนอยู่แล้วครับ ผมคิดว่า rate นี้มันสูงเกินไปนะก็เราลองฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นไอ้คนเรือไอ้ทางด้านของผู้ขนส่งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ สินค้าว่าจะไหลไปไหนมันไม่มีทางเลือกครับถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่บอกว่าสินค้าไปอเมริกาแน่นอนจะต้องมีการขึ้นแล้วก็เอา ต้นทุนเหล่านี้เข้ามาแฝงหมดครับเข้ามาแฝงในค่าเช่าเรือในค่าระวางหมดนะครับเพราะยังไงเจ้าของเรือจะไม่ยอมขาดทุนเด็ดขาดเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะไปเพิ่มในราคาสินค้าและก็จะไปเพิ่มในราคาของผู้บริโภคสุดท้ายซึ่งก็คือพวกเราเนี่ยแหละครับ
ครับมีโอกาสไหมอาจารย์ครับที่สายการเดินเรือเขาจะแวะไปถ่ายสินค้าไปลงเรือที่อื่นก่อนเช่นอาจจะเปลี่ยนจากเรือที่ต่อในจีนไปแวะยุโรปไปแวะ UK ลงเรือที่ผลิตมาจากยุโรปแล้วจากนั้นค่อยไปสหรัฐอเมริกาอาจารย์มองยังไงบ้างครับ
เป็นไปได้นะในประเด็นนี้อย่างที่ทราบดีว่าที่ port ที่ใหญ่ๆในอเมริกาใต้ที่ไว้ transfer สินค้าที่มีประเด็นกับทรัมป์ปากคลองปานามาที่ฮัชชิสัน port และตอนนี้กำลังจะขายให้กับ BlackRock เนี่ยนะซึ่งเป็นท่าเรือที่ใช้ในการ transit ก็คือใช้ในการไปประเทศที่3ไม่ใช่เข้าปานามาเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ครับไปแวะตรงนั้นแล้วเอาวิ่งสั้นๆให้เรือที่ไม่ผลิตในจีนวิ่งสั้นๆกลเม็ดพวกนี้ก็สามารถที่จะออกแบบมาได้เช่นเดียวกันครับ
ทีนี้เองเป้าหมายสำคัญของทรัมป์เขาต้องการใช้เรื่องของค่าธรรมเนียมตรงนี้มาเป็นเครื่องมือเพื่อจะฟื้นฟูหรือว่าคืนชีพอุตสาหกรรมต่อเรือของสหรัฐอเมริกาในมุมอาจารย์มองว่าเป็นไปได้ไหมแล้วอุตสาหกรรมต่อเรือเวลาจะคืนชีพจริงๆมันยากไหมอาจารย์ครับ
ครับครับอันนี้เป็นเรื่องของระยะยาว การที่จะตั้งอู่ต่อเรือเนี่ยต้องมองกันเป็น 20-30 ปีเพราะว่าการคืนทุนเนี่ยสูงมากครับ
ครับ
การคืนทุนเนี่ยใช้ระยะเวลาเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าทรัมป์อยู่นานแค่ไหนเปลี่ยนทรัมป์แล้วจะเป็นรัฐบาลไหนแล้วแรงกดดันแบบนี้มันจะอยู่ยาวนานแค่ไหนความไม่แน่นอนแบบนี้นักลงทุนไม่เอาอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองแล้วเราก็มองชัดนะว่า ค่าแรงในอเมริกานะที่เทียบกับค่าแรงในจีนมันคนละเรื่องกันนะฮะทำไมเขามาต่อจีนเพราะคำตอบไม่ใช่เขารักจีนนะแต่ต้นทุนมันต่ำกว่าเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งกองเรือและผู้เป็นโอเปอเรเตอร์เป็นอเมริกาเข้ามาต่อในจีนกันเพียบเลยครับเพราะฉะนั้นกองไอ้การต่อในอเมริกาเนี่ยต้องพิจารณาเรื่องต้นทุนถ้าต้นทุนแข่งขันไม่ได้ มันก็ตอบของมันอยู่แล้วครับตรงนั้นเพราะค่าระวางเนี่ยมันแข่งขันกันแบบเขาเรียกว่าอยู่ในเวทีเดียวกันหมดไม่ว่าเรือจะต่อที่ไหนอย่างไรสำหรับประเทศอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นค่าระวางมันเป็นมาตรฐานของมันอยู่แต่เมื่อไหร่ที่เราได้ค่าเก็บค่าระวางได้ค่ามาตรฐานแบบนี้แต่ต้นทุนเราพุ่งกว่าชาวบ้านเนี่ยผมว่าไม่มีใครทำมาจิ้นเราก็น้อยไม่มีใครทำเพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้เป็นความท้าทายมากพอสมควรที่จะมีการต่อเรือในอเมริกาโดยเป็นเรือไซส์แบบนี้ยกเว้นว่าเป็นเรือพิเศษเรือรบอะไรต่างๆพวกนั้นอันนั้นอีกประเด็นหนึ่งแต่เรือสินค้ายังไงผู้ประกอบการจะหาต้นทุนที่ถูกเพราะแล้วก็เรือก็ไม่ได้วิ่งกันยาว25 ปี 30 ปีก็ไปตัดนะฮะไม่ได้วิ่งกันตลอดกาลเพราะฉะนั้นมันจะมีต้นทุนในเรื่องของ ไอ เขาเรียก capital asset ในเรื่องของต้นทุนของไอราคาเรืออะไรต่างๆที่จะต้องมาคิดค่าเสื่อมซึ่งตรงนั้นมันก็จะสูง
ครับ
ทำให้ต้นทุนเราสูงด้วย
ข้อมูลน่าสนใจมากๆเลยนะครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณอาจารย์เฉลิมวุฒิมากเลยนะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ ยินดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จับตา